เอาละทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงนี่ ไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจากไหนบ้างอะจากไหนบ้างวะ
จตุครับร้อยเอ็ด
จากจุดจตุเข้ามาละเอียดแล้วก็มา โพนทองหนองพอกหนองพอกหนองสูงมุกดาหารโอ้กุชิโอ้โหสุดท้ายมา โพนทอง เออมาโพนทองเหมือนเดิมครับมาจบที่ร้านกาแฟอะไรนะ ตามตามร้านกาแฟนะ
จบ
ร้านนี้เคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็น
เคยเห็นในไหน
ใน
ในหน้าโปรไฟล์พี่ใช่ปะ
ใช่พี่
แอบแอบมองอะไรอยู่พี่รู้พี่รู้พี่รู้ว่านายคิดอะไรนะเอ็มนะ นี่เสร็จแล้วก็มาถึงจนได้นี่ทุกคนก็พามากิน กินร้านกาแฟอุ้ยลน อุ้ยแม่ค้าลน แม่ค้าทำสะดุ้งเลยฮะ
ตกใจเสียงพี่นั่นแหละ
เอาเหรอ <laughs> ตกใจเสียงผมเลยนะ
ไม่ใช่เสียงพี่มาก
สวัสดีฟักแฟ
ครับก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับผมมีรายได้เสริมบนมือถือมาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันง่ายๆแค่ปลายนิ้วก็ได้แล้วนะครับก่อนอื่นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแอดไลน์ไปที่ แอท จี เอ็ม หนึ่งศูนย์ แอดแล้วก็ไปเล่นเกมกันนะครับ เว็บนี้ไม่มีหนีไม่มีโกงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แอดไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสายแอบเราจะได้สิทธิพิเศษมากมายนะครับเล่นก่อนปังก่อนไว้เจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ของใครครับ นี่ฟ้าแฟง
อันนี้อันนี้ชามะนาว
ชา
อันนี้ชาดำ
ชามะนาวชาดำครับผมพร้อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ทุกคนต้องมาครับทุกคนต้องตามผมมาผมบอกเลย แซ่บปะแซ่บปะ
แซ่บครับ
แซ่บกินไป
ยังครับ
โอเค
ตาเบิ่งผู้ชายแล้วก็แซ่บคือเก่า
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชงกันนะ กูจะโดนเตะไหมเนี่ย ห้ามโดนเตะนะครับทุกคน
อ๋อนี่ชาดำเย็นสีกันบ่ ชาดำนี่
สองคนนั้นนั่งเฝ้าอะไรกันอยู่
นี่ผมทำ
ดูหวยกันเหรอครับ หนุ่มสาวสองคน
จีบ
อะไรนะ รับออเดอร์เหรออ๋อใช่เหรอใช่เหรอ
น่าจีบกันค่ะน่าจีบกัน
เหรอจริงเหรอ จริงเหรอ ออกตัวไหนครับหวยพรุ่งนี้ อย่านะ นี่นี่นี่
แล้วกาแฟเย็นค่ะ
ผม กาแฟเย็นครับ
อืมอืม
น้ำผึ้งมะนาวโซดาแก้วหนึ่ง
อันนี้ร้าน นี่ครับทุกคน ริมทางกาแฟ ริมทางกาแฟ นะตามพี่มาเด้อ
แก้วอะไร
เดี๋ยวจะหาว่าหน้าตามไหมดูเด้อ
แก้
นี่พี่ก็สั่งอันนี้ไปเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เคยเคยกินแบบนี้ไหมที่บ้านเรามีปะ ที่บ้านเรามีเมมแบบ สองแบบสองสีแบบนี้มีเมมไม่มี เนี่ยแต่ที่นี่มีนะ ที่อื่นไม่ได้กิน บอกเลยต้องมาที่นี่ถึงจะได้กินเนี่ยเห็นแบบแบบ two-tone อ่ะ
ชามะนาวอีกแก้วหนึ่งนะครับ
อ่า สั่งผสม สั่งผสม กับกาแฟ กาแฟชามะนาวเดี๋ยว มีหลายร้านนี้เราทำนี่ทำอะไร
ขอฟองนม
เอาฟองนมเหรอ มันอยากรู้อยากเห็นอ่ะ เด็กน้อยมัน
ไม่ให้ดูหรอก
ดูหน่อย
มันเป็นมันความลับมันเป็นความลับ
เฮ้ยความลับนี่เขาเห็น เรามั่วไงแอบไงแอบไปดูเขา
ชาเขียวเย็นจ้า
เขียวเย็นมาแล้วครับ ทุกคน คนไหนคนไหน
ชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็นจะกินไหมครับไม่กินผมกินก่อนครับ ชาเขียวเย็นครับ เอางงง มีท่าทางจะงงงตื่นยังน่ะแอดมินบุ๊กตื่นยัง โอ้ยดูสลืมสลือขอกาแฟให้แกสักสามแก้วเลย อร่อยไหม ยังเหรอ
ยังไม่กินเลย
เอาละไม่ไหว
มะนาวน้ำผึ้งดิ
เฮ้ยนี่ของเราทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมีคนส่งถึงที่เลย หลอดด้วย เอ้ยนี่เห็นไหมต้องนี่เห็นไหมทุกคนเสียบด้วย <laughs> ปันปันยังปันนี่บริการถึงที่ทุกคน อ่าเสียบแล้วปุ๊บ นี่เหลืออย่างหนึ่ง ป้อนด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวอะไรนะ
กินด้วยไหม
อะไรนะครับ
กินด้วยไหมคะ
เอากินด้วยโอเค อ่านี่ครับเห็นไหมเมนูนี้ของพี่เห็นมา ทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันคือ โกโก้ชมพู โกโก้ชมพู เดี๋ยวไป ไปนั่งตรงนู้นก่อนตรงนี้ร้อน ถึงจะสวยแต่ก็ร้อนนะ โอเค <laughs> ถึงจะสวยแต่ก็ร้อนนะ
แม่ค่ะถอดแมสแน่
เออใช่
แม่ค่ะ
ป้าแฟง ป้าแฟงมานี่ดิ ถอด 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 ไม่ได้บอกถอดแมสนะถอดอย่างอื่น
ป้าน้ำอะไรมันหลายสี
พี่บอกแล้วไง ที่ร้านอื่นไม่มี เอกสิทธิ์เฉพาะร้านนี้
เฮ็ดพี่เบื่อ
มันเป็นทูโทน สำหรับคนที่แบบว่าอยากกินหลายๆอย่างในแก้วเดียว ใช่ ผมขอนั่งนี่แล้วกัน
ผมอยากกินเบียร์ผสมโอวัลตินอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
เบียร์ผสมโอวัลตินนะ
เบียร์ผสมโอวัลตินได้
ได้จริงเหรอ
ได้
ปัดโจ้
ไปซื้อมา
พี่จะผสมเหรอ
<laughs> ใช่เบียร์ผสมโอวัลติน ทุกคน พี่บอกให้ว่ามัน น่ากินมากหลังจากที่ เนี่ยเห็นไหมหลังจากที่พี่มาที่นี่บอกเลยเห็นไหมหนุ่มมันนุ่มมาตึมเห็นไหมเขาบอกพี่พี่เอาหนุ่มๆบิ๊กไบค์มาหน่อยอะไรเงี้ยมาตามสัญญาเลย แต่เขาบอกว่ามาทุกวันมาทุกวันไม่ไหว ค่าน้ำมันช่วงนี้แพงแพง
อันนี้ของผมบ่เนี่ยครับ ของผมบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
อันนี้
เอาของเจ้าเหรอ ฮะ
ครับผม
ทันหัวของเจ้าข่อยซิมแล้ว
อืมบ่ได้ดอกผมสิกินผู้เดียว
บ่ได้เจ้ามาหยัง
จักผมลงมา
เจ้ามาหยัง
มาซื้อน้ำครับผม
เจ้ามาซื้อถุงมาเอินวะข่อยหู
เฮ้ย
แน่ ข่อยว่าแล้ววะ คุณนายคนอยู่บ้านอยู่ไกลวะ
ขี้ไก่คือ
นั่นเนาะ
งานครับ
มาแต่มือข่อยมาก็จะยิ้มยิ้มนิดจะ เลสใน โอเคทุกคนมาแล้วกันนะ ถ้าใครที่ชอบ
แมนจ้า
จักบาทครับ
Black coffee สามสิบห้าบาทค่ะ
เพิ่มพี่เก๋เพิ่มอีกห้าสิบครับ เป็นเท่าไหร่นะไม่ต้องทอน
อ่าที่ผมจะมากินเดียวเดียวเนี่ยเหรอ
โอเคอุ้ย
เอ้ยหยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอก
ตังทอนค่ะ
ครับผม
โอ้พี่เก๋บอกจริงๆเราไม่ต้องทอนนะพี่เก๋เนี่ยสุดยอด
มะนาวน้ำผึ้งนะคะ มะนาวน้ำผึ้ง
จริงๆเรากูมาตั้งหลาย
ใช่ไหม น้ำผึ้งมะนาวครับเสร็จแล้วครับ น้ำผึ้งมะนาวครับเสร็จแล้วสูสิกินบอ โอ้เลยหยอกหยอกหยอก น้ำผึ้งมะนาว
อุ้ยบอกพิทยานหายไป
โอเค ไม่ร้านนี้ไม่อินดี้หรอกไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คนพามาเนี่ย เกือบจะ ของเจ้าบ่เนี่ย ยิ้มหน่อย แล้ว นอกจากทูโทนแล้วยังมีทีโทน นี่ ร้านนี้ พิเศษ อุ้ยมันไม่ยังไม่เจาะเลยสิบุ๊ก เขาใส่สิบุ๊ก เปิดมาเปิดเปิดเปิดแอดมินบุ๊กเปิดมาเปิดมาพี่จะทำทีโทนให้ดู สวยเอาหลอดเสียบเอาหลอดเสียบ หลอดเสียบกันปึ๊บ ไม่มีร้านอื่นทำมีร้านนี้แค่ร้านเดียว แอดมินบุ๊กเชื่อผม
หลอดมันอ่อนไหมนะผมว่า
ฮะ หลอดอยู่โน่นหลอดอยู่โน่น เอาใส่ผิดทางอีกอ้าวโอ้ อะ ดึงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาท่านดึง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 น้ำโซดาขึ้นมาให้ผมหน่อยบีบ บีบเออทำเป็นลงมา นี่ทีโทน เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง สวยท่าน โอเคขอบคุณมากครับโอ้โหซ่ามากเลยทุกคน แอดมินมุก แก้วนี้คงไม่คิดไม่คิดตังค์ลดแล้วไม่ลดไม่ลดราคานะ มันหายไปสองหยดเมื่อกี้
รถดี
ไม่ลดไม่ลด
จากแก้วละสามห้าเป็นฟรีอะไรเงี้ย
ค่าอะไรวะ
ค่าค่ารักเอง
หืม อุ้ยแซ่บ
โกเย็น
ฟักแฟง แฟงอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก ส่งที่บ้านด้วย
ค่ะเอาที่อยู่มาเลยค่ะ
โอเค ไปกลับบ้าน โอ้ย ข้อบ้านใด เอ่อต่อไปเดี๋ยวเราจะมีบริการส่งถึงที่บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาวิ่งส่งเอง นะ ค่าน้ำสามสิบนะ
แพงไหมคะค่าส่งแพง
ไม่แพงไม่แพง
ค่าส่งร้อย
สะสมไว้ได้ไหมเอาไว้หัก <laughs> อ่ะทุกคนนะครับใครที่อยากกินนะครับสั่งพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่ไปส่งถึงบ้านเลย นะ มาละ เดินทางต่อพวกเรา
เอาแล้ววะ อุ้ยเฮ้ยนี่มันรถอะไรวะ เฮ้ยเงาอ่ะเดี๋ยวเขาไปดูดิ เดี๋ยวต้องดูก่อนอ่ะเฮ้ยพี่ไม่ค่อยรู้จักรถสปอร์ตไงทุกคน